ตอนนี้ครูมีคอร์สออนไลน์ออกมาจำหน่ายแล้วนะครับ หากใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อ ไลน์ ไอ ดี หรือเบอร์โทรตรงนี้ผ่านทางระบบ ไอ ดี ไลน์ ได้ผ่านทาง ไลน์ นะครับ และระบบของครูก็เป็นราคาที่เรียกว่าเข้าถึงง่ายนะครับ แล้วก็ลงเพียงครั้งเดียวนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเรียนไปแบบโอ้โหแบบ ลง สาม เดือน หก เดือนอะไรไม่ใช่นะครับ แล้วก็มีระบบหลังบ้านไว้ดูแลผู้เรียนด้วยนะครับ แล้วก็มีคอร์สให้เลือกมากมายว่าจะเป็นอีเมลไม่ว่าจะเป็น grammar การปรับคำศัพท์การพูดอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็สามารถติดต่อผ่าน ไลน์ ไอ ดี ได้ครับครูวสันต์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นสำนวนนะครับ สักห้าข้อก่อนนะครับ สำนวนนี้ใช้บ่อยมาก <coughs> อันนี้ก็บอกว่า a little bird นะครับ เอ่อแล้วถ้าเราจะแปลตัวนี้เป็นสำนวนนะครับ แปลว่านกน้อยๆ แต่อันนี้แปลอย่างนี้ไม่ถูกแน่นะครับ told เสียงดีนะครับ อันนี้มาจาก tell to to บอก me คือบอกตัวฉันเนี่ย that th แลบลิ้นมานะครับว่า you and นะครับ คุณและ Cindy are going to ตัวนี้แปลว่าจะนะครับ จะอันนี้ต้องแปลรวบเข้าหาการ get married เติม ed แบบนี้เสมอนะครับ แปลว่าแต่งงาน ฉะนั้น a little bird ไม่ได้แปลว่านกตัวเล็กๆ กลับกลายแปลว่า มีคนบอกมา มีเสียงแผ่วมาตามลม อย่างเงี้ยนะ ว่าคุณกับซินดี้จะแต่งงานกัน ข้อ สอง sometimes my youngest brother can be a pain in the neck บางครั้งเนี่ย my youngest brother th แลบลิ้นออกมานะครับ น้องชายคนเล็กของฉันก็สามารถที่จะ be คือเป็นนะครับ ถ้าเราแปลคำว่า a pain in the neck จะแปลว่า ความเจ็บปวดในคออย่างเงี้ยไม่ได้ สำนวนอันนี้แปลว่าน่ารำคาญนะครับ ข้อ สาม learning to speak English is a piece of cake การพูดภาษา การอันนี้คือพูด อันนี้ตัวทีการเรียนรู้ที่จะพูดภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ ถือได้ว่าเป็นชิ้นของเค้กอย่างนี้ไม่ถูก ฉะนั้น a piece เสียง ce เสียงสี่เสียงนะครับ เป็นแปลว่าเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก ใช้คำว่า a piece of cake ข้อ สี่ The company laid off fifty workers last week. Now they have no job นะครับบริษัทแห่งนี้ laid off ตัวนี้ต้องแปลว่าปลดนะครับทำการปลดออกไปเลย คนงาน ห้าสิบ คนนะครับ กว่า ห้าสิบ คน สัปดาห์ที่แล้ว now นะตอนนี้พวกเขาทั้งหลาย they have no job อันนี้จะแปลว่าไม่มีนะครับ ไม่มีงานทำและข้อ ห้า I think th แลบลิ้นฉันคิดว่า I can win เสียง n นะครับ ฉันสามารถที่จะฉันถูกคำนี้แปลว่าถูก ถูกลอตเตอรี่ได้ Yep เขาก็บอกเออนะ and I think th แลบลิ้นและฉันคิดว่า pig can fly หมูสามารถบินอันนี้ไม่ใช่นะครับ มันจะให้ความหมายว่า เป็นไปไม่ได้ ไม่มีทางเป็นไปได้ คือใช้คำว่า pig can fly ครูวสันต์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม เอาละสวัสดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยังเป็นชุดที่ หนึ่ง อยู่นะครับ ก็คือหกถึงสิบ นะครับ เขาบอกว่า I'm worked for fifteen hours already today and am dead tired แปลเวลาก่อนนะครับ เขาบอกว่าวันนี้เนี่ย ฉันเนี่ยก็ได้ทำงานรวมรวมแล้วคำนี้แปลว่าแล้วนะครับ สิบห้า ชั่วโมง และฉัน dead tired ออกเสียง ed นะครับ แปลว่าเหนื่อยเป็นตายเลยเนี่ยเนี่ย dead tired คือเหนื่อยอย่างมากนะครับ ข้อ เจ็ด It's already five p m. Let's call it a day and go home นะครับอตอนนี้นะครับเขาบอกว่าก็ ห้า โมงแล้วนะครับ Let's call it a day อันนี้เป็นสำนวนจะมาแปลว่า เรียกมันว่าเป็นวันอะไรอย่างนี้ไม่ได้คำว่า let's call it a day แปลว่ากลับบ้านกันเถอะอ่านี่แหละนะครับสำนวน and go home เออโทษทีคำนี้แปลว่าเลิกงานขอโทษทีนะครับ let's call it a day คือเลิกงานและกลับบ้านและเนี่ยนะครับกลับบ้าน let's call it a day เลิกงานกันเถอะ ข้อที่ แปด Do what Linda tells you to do because she's in charge of this office นะครับเอ่อ do จง อันนี้แปลว่าจง จงทำในสิ่งที่ลินดาเนี่ยบอก บอกให้เธอทำนะครับ because เพราะว่า she's in charge คำว่า in charge of แปลว่ารับผิดชอบ ดูแลก็แล้วแต่ที่เราจะแปลเนี่ยนะครับ รับผิดชอบดูแลจัดการสำนักงานแห่งนี้ ฉะนั้น in charge of G E ฉีดเสียงนะครับ ข้อที่ เก้า If my sister goes with me on my date with my boyfriend, she's re- really be in the way. ถ้าน้องสาวของฉันไปกับฉันด้วยนะครับ on my date ก็คือไปกับแฟนเนี่ยเขาเรียกไปออกเดทเนี่ยนะครับ On my date ก็คือไปจีบกับแฟน with ด้วยกันกับ my boyfriend แฟนเนี่ยนะครับ She's already เธอก็จะเป็นคำนี้แปลว่าเป็นนะครับ ก้างขวางคอคำว่า be in the way แปลว่าก้างขวางคอ เธอก็จะกลายเป็นก้างขวางคอเลยละ really อันที่สิบ If you want to go out, then be my guests, but I'm staying home. ถ้าเธอเนี่ยอยากนะครับ ที่จะ go out ออกไปข้างนอก then งั้นคำนี้แปลว่างั้น งั้นก็แล้วกัน งั้นก็เชิญตามสบาย คำนี้ไม่ได้แปลว่าเป็นแขกของฉันไม่ใช่ เนี่ยคำนี้แปลว่าอาจจะตามสบายแล้วกัน be my guest เสียง st เนี่ยนะครับ but แปลว่าฉัน I'm staying home แปลว่าฉันอยู่บ้านก็แล้วกัน ครูวสันต์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม